ในหัวข้อที่เราจะพูดกันวันนี้
อือหือ
ก็คือสินค้ามือสอง
อุ้ย
ไปเจอชุดทหารชุดหนึ่งแขวนไว้
อืม
พอซื้อกลับมา แล้วอยู่ดีวันหนึ่งเขาก็ได้ยินเสียงแบบ รองเท้าเขาเรียกว่ารองเท้าทหารอะคอมแบก
อืมคอมแบท
ก็เดินเดินเดินอยู่รอบบริเวณเตียงเขา
ของมือสองอะในร้านญี่ปุ่นแห่งหนึ่งเสร็จแล้วปุ๊บนางก็เลยเอากระจกอันเนี้ยตั้งไว้บน ตรงทางเดินที่จะขึ้นห้องชั้นสองพอส่องกระจกปุ๊บอะนางเห็นเงาอะโผล่มาข้างหน้าในกระจก แล้วเอาหัวทุบกระจก
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราในรายการตุ๊ดไน
ตุ๊ดไน
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเรามีเรื่องราวที่น่ากลัวจริงจังไปไหม
โอ้ย จริงจังมาก
เพราะรายการของเราก็ไม่ได้
ไม่ได้อันนี้อยู่แล้วใช่
น่ากลัวขนาดนั้น
กูแบบจริงจังแต่การแต่งตัวคือมันน่ากลัวเลย
โอ
เพราะวันนี้เรามาในธีมอะไร
้
ใจ
ญี่ปุ่นโอ
แพ ง
จริงๆอะ
ของบางว่า
้
แล้วก็ชุดก็ใหญ่กว่าใครอีกแล้ว
ก็ปกตินะแม่ก็แม่แบบว่าทีมญี่ปุ่นไม่ญี่ปุ่นตรงไหนหรอ
ก็ญี่ปุ่นอยู่
เห็นไหมล่ะ
สำหรับรูปแบบรายการเราก็จะเปลี่ยนไปทุกๆ EP เนาะจากแบบรายการผีตอนเนี้ยกลายเป็นรายการ ขำ คนดูอ่ะที่ดูเราแล้วก็อยู่ในด้อมเราอ่ะ
อ่ะฮะ
ก็ต้องปรับตัวไปทุก EP ว่ารูปแบบรายการนี้จะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเนาะต้องเตรียมใจ
อืม
แล้วปูชนียบุคคลของเราก็รออยู่ที่รูปวาดที่จะให้เราเคารพ
อ่ะ
นั่นก็คือ
พี่สัญญาค่ะ
พี่สัญญาค่ะ สวัสดีค่ะอุ้ย
เนาะก็ยังคงประดับอยู่
นั่งเชิดอยู่เหมือนเดิม
เหมือนเวอร์
ผิว ผิวพรรณได้
กล้าก่อนค่ะ
เหมือนเวอร์
เราลองทำซิ
ก็ไม่เหมือนเห็นไหม
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้
ไม่
เออ
ไม่ได
ได้
ตัดห้มดเลยอ่ะเดี๋ยวไอซีซิ
เฮ้
เหมือนมาก
ยัง
อ๋อยังไม่ได้ทำแต่คือมันเหมือนไง
กำลั
กำลั
อ๋อ
ง
ง
กำลัง
อ่ะสำหรับเรื่องราวในวันนี้
สำหรับเรื่องวันนี้
อ่ะ
ที่แต่งตัวไปญี่ปุ่นมาจริงๆมันมีที่มาของการ ที่จะเล่าเรื่องผีในวันนี้นะ
ค่ะ
ไม่ได้พูดว่าเล่าเรื่องผีดีกว่านั่งถกเถียงนั่งทอล์กนั่งอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องในหัวข้อที่เราจะพูดกันวันนี้
อือหือ
ก็คือสินค้ามือสอง
อุ้ย อันนี้คือมือสองหมดเลยปะเนี่ย
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
แล้วฉันมือหนึ่งอะสิ
แต่สภาพผมไม่เหมือนมือหนึ่งนะ
ผ่านมาน่าจะ100 มือ
<laughs> โดนขยุ่มไงโดนหยุ่มหัว
ขยุ่มค่ะ
อ๋อขยุ่มหัว
อายุ
อ่ะก็คือว่าจริงๆแล้วว่าเอามาเป็นประเด็นเพราะว่าสินค้ามือสองอ่ะปัจจุบันนี้มันค่อนข้างใกล้ตัวของหลายๆคน
ใช่
เยอะ
เพราะว่าแล้วสินค้ามือสองเนี่ยมันจะเรียกว่าตาดีได้ตาร้ายเสียหรืออะไรก็ตามเนาะ
อ่าฮะ
แล้วเท่ากับว่าสินค้าพวกเนี้ยมันก็ต้องเคยมีเจ้าของคนเก่ามาก่อนอะไรอย่างนี้
อื ม
อ่ะอย่างสมมติแคนดี้เนี่ยแคนดี้มีความรู้สึกยังไงกับของมือสองซื้อไหมหรืออะไรไหมอะไรเงี้ย
ถามว่าซื้อไหมซื้อตัวเองชอบเพราะว่ามันเป็นของที่แบบราคาย่อมเยาวที่เราจับต้องได้แล้วก็บางชุดมันสวยมากจริงๆมันคุ้มกับราคาในแบบ10
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
บาท20 บาทอะไรอย่างเงี้ย
ในเธอบอกไม่เคยซื้อไง
มันเป็นแค่การแสดงเฉย
อ๋อเป็นวาไรตี้
วาไรตี้เราเรียนแล้ว
<laughs>
โป๊ะมาก
อ่า เพราะ
10 บาท20 บาท
10 บาท20 บาท
รู้เลย รู้เลยที่ไหน
มะหมี่อ่ะมะหมี่แบบเข้าใกล้เรื่องของมือสองไหมที่ชีวิตประจำวัน
ถ้าพูดว่าเข้าใกล้ไหมเข้าใกล้เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบชุดแบบ คนแก่
วินเทจ
ก็เพราะว่า
ใช่
แก่
ว้ายอีแก
ถ้าแก่แล้วหน้านี้ก็โอเคนะ อ่ะก็ทีเนี้ยแล้วเสื้อผ้าคนแก่ของญี่ปุ่นมันสวย
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราอ่ะใช่ว่าจะบินไปกับญี่ปุ่นตลอดเวลาได้
อือหือ
อืม อืม
ก็เลยแบบมือสองแล้วก็ไม่ใช่แบบว่าไปเลือกที่เขาเลือกมาแล้วนะต้องขุดคุยเท่านั้นสนุกด้วยแล้วก็ภูมิแพ้ด้วย ใช่ ก็ประมาณนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้า
เนาะเหมือน เมื่อวานที่เราไปกันก็เหมือนกัน
ใช่
อ่ะ Zepee ล่ะ
ชอบ ตุ๊กตา
เอ้ย
ตุ๊กตามือสอง
อืมอืม
เพราะเป็นคนที่ชอบเล่นตุ๊กตาอยู่แล้วบางทีเรา
อ่าอ่า
ซื้อมือหนึ่งอะ ราคามันก็แรงไป
อ่าพอมือสองราคามันก็จะ
พอมือสองปุ๊บมันลดมาเราก็
ตามสภาพ
เราจับต้องได้ตามสภาพด้วยแล้วแบบบวกกับมือสองอะมาต่อให้มันจะแบบ เขาเรียกว่ามันจะแบบ
สวยแค่ไหนเหรออ๋อไม่สวย
ไม่สวย ไม่สวยยังไงก็ช่างแต่มาถึงมือเราเดี๋ยวเราไปจัดการเอง
อ่า
เราไป
อ่า รีโนเวทตุ๊กตา
รีโนเวทตุ๊กตาของเราเองใหม่
เหมือนเหมือนหัวหลุดแล้วมีเลือดไหลออกมา
เออที่ EP แรกสุดที่เธอเล่า
อุ้ยแต่มันก็เคยมีนะมี
โอ้ย
ตุ๊กตาไม่ถึงกับว่าเลือดมีตุ๊กตาที่แบบ
อ๋อ
ดูเก่าอะ
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเราชอบเราก็ซื้อเลย
อืม
ในราคาที่แบบอย่างมือหนึ่งขาย3,000แต่สภาพนี้ขายอยู่1,500อย่างเงี้ย
เว้ยแต่ว่ามือสองบางครั้งอ่ะมันก็แพงกว่ามือหนึ่งนะเพราะมันหายาก
เอา ใช่มันแล้วแต่ด้วยใช่แล้วแต่ละ item
Zepee เป็นเหมือนเราก็คือเราอาจจะทั้งเสื้อผ้าแล้วก็ของเล่น
อืม
แต่ทุกคนไม่เคยรู้ใช่ไหมว่าที่มาต่างๆของของที่เราซื้ออะมันมาจากไหนแล้วมันเจ้าของเขาจะมีความห่วงไหมหรืออะไรก็ตามเนี่ยอันเนี้ยเคยมีประสบการณ์ในการซื้อ hairpiece มือสอง
เฮ้ย
ให้เธอชอบเจออะไรแบบนี้อ่ะ
แต่ นี่เป็นคนชอบใส่ hairpiece นะแต่ไม่รู้ว่าผมที่มาคือแบบเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าผมมันมาจากที่ไหนบ้างอะไรยังไงบ้าง
อืม ใช่ใช่ใช่อันนี้เรียกว่ามือสองไหมผมอะพี่เรียกว่ามือสองเนาะ
ก็ต้องมือสองสิเพราะมือหนึ่งก็อยู่ที่หัวเจ้าของ
อืม
มือสองก็มาอยู่ที่เรา
เออมาดูว่าเรา
อ่ะเห็นไหม
เออ
เออ
เลิศ
นี่ก็อันเนี้ยเคยแบบว่าครั้งแรกสุดในการเข้าวงการผมผีอะเขาเรียกว่า
อ่ะ
ผมผี
<laughs> เขาเรียกว่า วงการ hairpiece
hairpiece เออ
ซึ่งตอนนั้นอะซื้อ hairpiece มาแล้วก็ ครั้งแรกในชีวิตอะ
อืม
ฝันเลย
อืม
ฝันว่ามีผู้หญิงอะ skinhead ข้างเดียวอย่างเงี้ย
โอ้ย
มายืนอยู่ที่ปลายเท้าอะ
ตัวเองหรือเปล่าส่องกระจกอ่ะ
กำลังน่ากลัวเลยอะ
เออก็เลยตั้งใจฟังเอาใหม่
อ่าก็เจอแบบผู้หญิงแบบถ่ายข้างอะไรเงี้ยมายืนเฉยๆแล้วก็ยืนแบบว่าเหมือนชี้มาที่เราอะ
จูนใหม่
เอออันนั้นครั้งแรกที่ฝันอะไรเงี้ยแต่พอตื่นมาแล้วก็ตอนนั้นก็เราก็รับรู้แหละว่ามันน่าจะมาจาก hairpiece ที่เราได้มา แล้วเราก็เหมือนอธิษฐานในใจเลยว่าเออถ้าสมมติเป็นผมของคุณจริงๆอะไรเงี้ยเราก็จะดูแลให้ดีที่สุด
อืม
จะสระให้หอมจะเลี้ยงให้ดีจะแบบโน่นนี่นั่นจะแบบใช้ให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
เห็นครั้งเดียวแล้วก็ไม่เห็นอีกเลยแต่ก็ไม่รู้ว่า
แล้วถ้านางมาทวงคืนเหรอ
นางมาทวงคืนเหรอเราก็ต้องถามว่าแบบพูดภาษาไทยได้ไหมก่อน ใช่
เพราะผมนี่มาไม่ใช่มาจากที่ไทยอย่างเดียวนะ
เวียดนามพม่า
เวียดนามจีนพม่าอะไรอย่างเงี้ยมาหมดนะ
เออเราก็จะถามว่าโอนพร้อมเพย์มาได้หรือเปล่าเพราะว่าเราก็เสี่ยงเงินซื้อถูกไหม
นึกถึง โอ๊ย
จะเอาคืนได้ยังไง
เออผมจริงไม่ได้แบบราคาถูก
เออแต่ตอนนั้นน่ะพออธิษฐานเสร็จใช่ไหม
เออ
ก็ไม่เคยเจออีกเลยนะหมายถึงแบบว่า เราไม่รู้ว่าเขามาจริงหรือว่าเราคิดมาก
ๆอืม
ใช่ไหมเพราะว่าการที่เราคิดมากก็ทำให้เราฝันได้อันนี้เป็นประสบการณ์ครั้งเดียวที่มีของมือสอง
เออ
เอาจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นเสื้อผ้าหรืออะไรก็ตามอ่ะเราจะบอกแบบนี้หมดเลยอ่ะเวลาเราซื้อมาว่าเราจะดูแลให้ดีที่สุดอย่างของเล่นเราเป็นคนสะสมของเล่นอยู่แล้วใช่ไหม
ดูแลให้ดีที่สุด
อ่าฮะ
เราก็จะบอกว่าเออเราจะดูแลให้ดีที่สุดให้อยู่กับเรานี่แหละอะไรอย่างเงี้ย
พูดไว้ก็ดีนะเพราะบางเคสมันก็จะมีแบบพวกที่ชอบเล่นตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
แล้วมันมีแบบเราไม่รู้ว่าพวกสัมภเวสีอ่ะเขาอยากจะมาอยู่กับเราโดยการมาสิงตุ๊กตาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ซ้ำนะเรื่องซ้ำนะ
ไม่นี่พูดถึงไง
เรื่องซ้ำจากเรื่อง
พูดถึง
EP อื่นๆอ่าอ่าอ่า
ก็เข้าใจแต่ EP อื่นเราไม่ได้พูดถึงไงไม่ได้พูดถึงพวกสัมภเวสีไง
เออ
บางทีเขาก็แบบว่าอย่างเราอ่ะเราพูดปากเราเขาเรียกว่าปากพ่อยอ่ะ
อย่ามาเราค่ะ หลอนเออหลอนคนเดียว
ฉันเหรอ แค่คนเดียวเหรอ
เออ
อย่างที่เราล้อกันในที่ฮิวใช่ไหมพวกแบบหัวหุ่นอะไรอย่างเงี้ยที่
เออ
อ๋อ
เราชอบล้อว่าแบบอย่านะอย่านะคะอย่าทำแบบนี้อย่ามาเล่นแบบนี้นะแล้วแบบ
เออ
ก็มีรุ่นพี่กระเทยคนหนึ่งเขาก็เตือนไว้ว่ามึงอะอย่าไปพูดอย่างนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวพวกสัมภเวสีที่อยู่ที่อื่นเขามา
อ่า
อยู่จริงนะแล้วแบบจะ จะซวยนะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอะของมือ
อืม
เออ
สองอะได้ยินที่มาบ่อยเหมือนกันนะว่าเขาเอามาจากไหนเพราะเราสงสัยเนาะว่าเขาจะเอามาจากไหนนักหนา
ค่ะ
อืม
อะไรเงี้ยบ้างก็ว่าเป็นของที่ชาวญี่ปุ่นอะเหมือนบริจาคอะเหมือนบริจาคแล้วคือแบบว่า
เป็น
เหมือนเขาเอามาขายในไทยอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นกระสอบต่างๆอะบ้างก็ว่าเป็นของที่เป็นของบ้านคนตาย
อืม
คนตาย
แต่
เคยได้ยินไหมเคยได้ยินไหม
เนาะ มันเคยได้ยินแต่ฉันมีความคิดเห็นว่าบ้านคนตาย
เป็นไปได้ใช่ใช่ใช่เพราะบางของบางอย่างมันไม่ได้มันไม่น่าจะต้องหลุดมาบริจาคถึงใคร
เป็นไปได้ด้วย อื ม
อืม
ก็ตามอะไรอย่างเงี้ย
ของบางอย่างอย่างเช่นเสื้อผ้าแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบรนด์ดีใครเอาไปทิ้งอย่างเงี้ยเอาไปเผาอย่างเงี้ยมันก็เสียดายปะเขาเออไปสู้ไปบริจาค
อ๋อ อุ๊ย กระโปรงนี้ก็ติดคราบเลือดนะ
<laughs> แม่ สู้เอาไปบริจาคดีกว่าแล้วพวกที่มันคิดหัวการค้าไงมันก็เอามาขายต่ออะไร
อืมก็เอามาขาย
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
แต่นี่ก็เชื่อว่าแบบของมือสองอย่างพวกเฟอร์นิเจอร์เงี้ยมันจะเลือกเราจริงๆนะหมายถึงว่า
ใช่ไหม
อันนี้ดูทวิภพเยอะ ก็เลยกลั่นกรองออกมาเป็นแบบนี้
มันก็แน่ไงเอาไม่เอาแบบ
จริงๆ
อายแล้วยังไง
บางทีอาจจะแบบว่าเรากำลังเดินอยู่ปุ๊บ
อืม
สะดุดตาปั๊บอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเมื่อวานที่เราไปเจอเด็กหุ่นเด็กอะ
โอ๊ย
อุ้ยอันนั้นน่ากลัวมาก
อันนั้นน่ากลัวมาก
คือเมื่อวานนะพวกเราอะไปซื้อเสื้อผ้ามือสอง
แล้วคือไม่แล้วคือมันแอบอยู่ในซอกในหลืบอะเข้าใจ
ยืนแอบ
feel กอฉันก็เลยตกใจว่าเฮ้ยเหมือนนึกว่าเป็นเด็กอะแอบมองฉันอยู่แต่แรกฉันก็จะอี
เออ อืม
เลยโจนเธอมาดูกันไงก็เลยบอกว่าเฮ้ยเอาซื้อๆอะไว้ที่
ภาษาไทย
ภาษาไทยกด
นี่
คนหนึ่ง
หนึ่ง
<laughs> ทำไม ฉันลืมอ่ะฉันลืมฉันขอโทษเออนั่นแหละก็เลยคิดว่าถ้าซื้อมาไว้ที่รายการอะฉันว่าจะต้องดีต้องปัง
เออ
ไม่ฉันกลัวอันนั้นน่ากลัวเกินหุ่นเมื่อวานที่ดูอะแล้วสายตานางคือแบบ
อืม อืม
ใช่
อาฆาตแค้นก่อน
เออนะสายตาเหมือนอาฆาตแค้นนะ
นางไม่ใช่พลังบวก
โหดูหนังเยอะเวอร์
อืม
ไม่เอาจริงๆแล้วเวลาแบบ
ก็เคยชอบคิดแบบยิ่งใหญ่อยู่แล้ว
เวลาเหมือนเราเดินเดินไปแบบซ้ายขวาเงี้ยเหมือนแบบนางแลเราไปด้วยนะ
นางบูลลี่ค่ะนางหาจุด <laughs> หาจุดที่จะอยากจะด่าค่ะอยู่ค่ะ อ่ะแต่เนี้ยก็ถือว่าแชร์วิธีการรับมือเนาะ
อืม
ซื้อของมือสองมาแล้วก็ควร่จะแบบถ้าสมมติเขามีเจ้าของจริงๆอ่ะเราก็ควรจะดูแลเขาให้ดี
ได้ ใช
เป็นคนที่ชอบของมือสองอยู่แล้วอะเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องที่เคยได้ยินมาก็มีนะที่ มีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปตลาดลง
โรงฮิมาลายัน
เออโลฮิมาลายันเอาใหม่นะคะฉันไปตลาดโลฮิมาลายันม
ฮิมาลายัน
อ่าไม่รู้เลย
า เออแล้วมีผู้ชายเขาก็ไปเลือกซื้อเสื้อผ้าแล้วแบบเป็นเสื้อผ้าแบบช่างกิโลขาย
เออ
อืม
ผู้ชายคนนั้นนะเขาเป็นทหาร
เธอพูดถึงตัวเองหรือเปล่า
เขาเป็นทหารเขาเป็นทหารมาก่อนแล้วทีนี้เขาเหมือนแบบว่าไปเจอชุดทหารชุดหนึ่งเขาก็ซื้อกลับมาพอซื้อกลับมาเขาก็เอาไปซักทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วอยู่ดีวันหนึ่งเขาก็ได้ยินเสียงแบบ
เออตั้งใจฟัง
รองเท้าเขาเรียกว่ารองเท้าทหารอะคอมแบก
อืมคอมแบท
ก็เดินเดินเดินอยู่รอบบริเวณเตียงเขาเขาก็ไม่ได้ใส่อะ
อ่าอ่าอ่า
คือเขาเหมือนเขาปลดประจำการไปแล้วเขาเคยเป็นทหารเกณฑ์มาก่อน
อ่า
เขาก็งงว่าทำไมถึงได้ยินเสียง
ว้าว
ตอนแรกก็แบบเอ๊ะอย่างก้องแกงก้องแกงอ๋อเป็นหูกูโจรกันนี่เจ้า
โอ๊ย
มันก็เอ๊ะใครเล่นอย่างหรือเปล่าอ่ะ
เครื่องหัวชนตุ้มหู
เขาก็ได้ยินเสียงเขาก็ได้ยินเสียงพอได้ยินเสียงปุ๊บเขาก็ตื่นขึ้นมาก็ไม่เห็นใครก็ผ่านไปกลับมาอีกตอนกลางคืนนอนคราวนี้ก็คือแบบเหมือนเห็นผ่านตาเหมือนกำลังจะนอนแล้วแบบเห็นผ่านตาเห็นผู้ชายชุดทหารแต่ตัวดำเกี้ยมเลยนะ
เสียงก็ พูดถึงตัวเองอีกแล้ว ไม่ได้เลย
หยุดหยุด
โอ๊ย
อ๋อขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
หยุด หยุดก่อนแล้วนางก็
ขอโทษค่ะ
เป็นนี่อย่ามารายการนี้แล้วนะกูออกแล้วนะไปกูใส่ใบละออกแล้วขอออกเลยค่ะอย่า
โอ๊ย
มันพูดเล่นไงเพราะว่าไม่ได้คิดจริง
อี
คิดจริงค่ะทำไมอ่ะ
คิด หล่อนคิดจริงค่ะฉันรู้ค่ะหล่อนบูลลี่ฉันมาตลอดค่ะตั้งแต่ต้นรายการยันรายการจนแบบ
ก็รักไงเพราะไม่
EP แรกยัน EP ตอนนี้
อรรถรสเพื่อเรตติ้ง
คนเก่าก็โดนอย่างนี้เหมือนกันนี่แหละถึงรู้เลยยังว่ามันถึงออกแล้ว
อืม
เข้าใจ
อ่ะเจอทหารตัวดำ
นางก็เจอตัวดำเมี่ยมเลยนางก็งงแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนางก็นอนไปอยู่ดีนางก็ฝัน
เปียก
มา
โอ๊ย
มันจบแล้วเรื่องนี้
หมกมุ่น
ฝันฝัน
ไม่จบ
ฝัน
ฝัน ว่าตัวเองอ่ะ
มันจบแล้ว
เหมือนแบบเป็นทหารผ่านศึกกันแล้วแบบตัวเองอ่ะโดนยิง เข้าตรงหัวใจแล้วนางก็
สะดุ้งตื่น
สะดุ้งตื่นขึ้นมาเหมือนนางคิดอะไรไม่รู้อ่ะ ไปหยิบเสื้อ ทหารนั้นออกมาแล้วมาดูสรุปว่าอีเสื้อนั้นมันมีรูโดน
มีรู
มือคุ้นๆนะเหมือนเคยได้ยินอันเนี้ย
ยิง แล้วแบบมีรูตรงแบบตรงที่แบบโดน
เขาให้นมบุตรอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ผู้ช
แม่อาจจะแกะ
หัวใจไม่ใช่นมไม่ใช่หัวนมเนาะ
าย
แล้วนางก็ไปแบบเหมือนแบบไปปรึกษาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยว่าไป
ฉันเจออย่างนี้มา
ฝัน เจออย่างนี้มาเพื่อนก็บอกว่าให้ไปทำบุญเราเสื้อผ้าน่ะไปเผาซะ
อืม อื
ต่อมาเราก็ไม่เจออะไรเลย
ม
อ่า
พูดถึงเรื่องนี้ก็เหมือนแบบต้องดูให้ดีๆเนาะว่าของอันนี้มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเหมือนเรื่องที่ฉันเคยฟังมาเมื่อกี้เลย
เมื่อกี้เมื่อกี้
ฮะ
ตรงเลย
โอ๊ย
ฉันทำกันบ้านมาดี
โอ้โห
โดนแย่งเหรอ
ใช่
อ่ะยังไงเล่ามาเลย
ก็คือเหมือนแบบว่าเป็นเรื่องที่ฉันแบบฟังเขามาจากรายการหนึ่ง
เมื่อกี้เลย
หล่อน
รายการหนึ่ง
เอาของเขามาเลยอย่างนี้ดีกว่า
โอ้
จะได้แบบมาแชร์กันฟังเป็นเรื่องของมือสองในร้านญี่ปุ่นแห่งหนึ่งซึ่งอ่ะผู้หญิงอ่ะชื่อคุณแยมเขาก็แบบไปแวะซื้อของมือสองร้านญี่ปุ่นแล้วเขาก็ดูแหละว่าเออไปดูก่อนว่าเออมันมีอะไรหรือเปล่าถ้าชอบสิ่งไหนก็เอากลับบ้านเหมือนเมื่อกี้เลยที่บอกว่ามันเตะตามึงพอเดินไปปุ๊บวิของชิ้นนี้เราจะเจอว่ะอะไรเงี้ยซึ่งของชิ้นเนี่ยอยู่ในหลืบเลยอยู่ในซอกเลย
อืม ภาษาไทยกดหนึ่ง
<laughs> ซึ่งมันเป็นแบบไอ้ของชิ้นเนี่ยอยู่ในซอกเลยซึ่งเป็นกระจกแล้วนางเห็นแล้วนางแบบวิชอบว่ะจะเอออยากได้แบบไปดูรูปตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนางก็เลยแบบถามเจ้าของร้านว่าเอออยากได้กระจกอันเนี้ยค่ะราคาเท่าไหร่เจ้าของร้านก็บอกว่าติดอยู่ตรงที่กระจกก็แหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอดูอ่ะมันก็ไม่มี
อืม อยากได้
แล้วนางก็เลยถามว่า ถ้างั้นอาจจะขายเท่าไหร่คะตอนนี้ราคาไม่มีคนขายก็ว่าจะเอาจริงๆใช่ไหมถ้าเอาจริงๆได้เดี๋ยวลดราคาให้อะไรอย่างเงี้ยนางก็เลยซื้อมา
10 บาทในราคา 10บาท
ประมาณนั้น
อุ้ย
แล้วก็ได้มาไหม
ได้มานางก็ซื้อมาเลยมันเหมือนนางทุกข์ใจอะเธอเสร็จแล้วปุ๊บนางก็เลยเอากระจกอันเนี้ยตั้งไว้บน ตรงทางเดินที่จะขึ้นห้องชั้นสองนางก็ตั้งไว้ข้างล่างนั่นแหละวันนั้นอะเป็นวันที่แบบอยากกินสังสรรค์ปาร์ตี้กับเพื่อนอะไรเงี้ยก็เลยแบบเรียกสามีมากลุ่มแล้วก็เพื่อนมาอีกกลุ่มหนึ่งมานั่งกินเหล้ากันท่านั่นนี่พอเริ่มกินเหล้าได้ที่ปุ๊บอะเพื่อนคนเนี้ยกำลังจะขึ้นไปข้างบนแบบไปดูของฮั่นนั่นนี่ในห้องของเพื่อนไอ้กะแป๊บหนึ่งนางก็เลยไปนั่งจ้องเจอกระจกพอดีนางก็เลยไปจ้องกระจกแล้วนางก็แบบกรีดขึ้นมาเลยแบบว้ายอะไรเงี้ยแล้วก้มหน้าตัวสั่นแล้วก็คุณแยมก็เลยถามเพื่อนว่าเป็นอะไรอย่างเป็นอย่างหรือเปล่าไอ้กะนางก็แบบบากล้าอู้คุณแยมเนี่ยก็เลยแบบว่าลากนางมาแล้วก็มาถามตั้งสติก่อนว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่านางก็แบบว่า
อ๋อเป็นกระเทย
หรอ กระเทยกลัวตัวเองในกระจกเนี่ยหรอ
นะเพื่อนนางก็เลยบอกว่า ขอไม่เล่าตอนนี้ได้ไหมอะไรอย่างขอแบบเป็นอีกวันนึงหรือวันรุ่งขึ้นอย่างนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนางก็เลยบอกว่าขอกลับบ้านไปก่อน เพื่อนก็เลยไปส่งกลับบ้านเสร็จแล้วพอกลับมาที่ห้องอีกทีนึงตรงกระจกนั่นอะมันขึ้นเป็นไอเป็นเหมือนไอน้ำมาเธอ
อืม
แล้วเป็นตัวแบบขยึกขยักขยึกขยักอะไรอย่างเงี้ย
เขาเอาเครื่องพ่นไอน้ำไปวางไว้ตรงนั้นเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าอยากให้ห้องกลิ่นหอมถูกต้อง
ใช่อยากให้ห้องหอม โหพังพัง
<laughs>
พังเรื่องผีไปเลย
พังเรื่อง
เสร็จแล้วปุ๊บนางก็เลยแบบไม่คิดอะไรมากนางก็เลยขึ้นห้องกลับไปนอนเหมือนเดิมทุกอย่างพอตื่นเช้ามาปุ๊บคุณแยมมันก็เลยลงมาส่องกระจกพอส่องกระจกปุ๊บอะนางเห็นเงาอะโผล่มาข้างหน้าในกระจก แล้วเอาหัวทุบกระจกปัง
จากข้างในมาเหรอ
นางก็เลยช็อกสิแล้วก็เรียกแฟนนางมาว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเข้าไปดูจริงๆอะกระจกแตกไอ้ตรงที่แบบที่ผีทุบอะ
ว่าทุบ
นางก็เลยว่าไม่ดีละของนี้น่าจะไม่ดีแล้วก็เลยแบบขนย้ายอะไปไว้ข้างนอกเพื่อให้เทศบาลมาเก็บแต่วันนั้นน่ะเทศบาลดันไม่มาเก็บ มึงก็คือเอ็นดูเหมือนกันนะคือแบบเขาแบบว่าเขาจะแบบอยากเจอแล้วอย่าเขาจะ
เอาไปทิ้งแล้ว
feel กอเทศบาลก็มาเก็บพอตกกลางคืนเสร็จปุ๊บคุณแยมอ่ะได้ยินเสียงผู้หญิงแบบพูดอยู่ข้างนอกชิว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 อะไรอย่างเงี้ยเธอนางก็เลยเปิดประตู
ขออีกรอบได้ไหม ขออีกรอบ
อาจจะอู้แบบเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่าเขาจะ
อ๋อ
feel กอ นางก็เลยเปิดผ้าม่านไปดูเจอผู้หญิงอ่ะยืนอยู่หน้าบ้านแล้วก็พอนางแล้วก็ อย่าแม่นางก็เลยปิดผ้าม่านเลยนางก็เลยแบบเอาละต้องโดนแล้วแน่ๆเลยไอ้กะจนแหมวันหนึ่ง แฟนนางก็มาพอดีนางก็แบบว่าเธอเอากระจกเนี่ยเอาไปคืนให้ได้ไหมหรือว่าเอาไปทิ้งอะไรได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนางก็เลยขอให้แฟนมาทำให้หน่อยแฟนก็เลยห่อศพเจ้าแล้วก็
ห่ออะไรนะ
ห่อศพ
ห่อ เหมือนผ้าห่อศพอะเข้าใจ feel
ห่อเออ
ห่อ
ก็
ห่อ
กระจกอ่ะ
ห่อ
กระจก
ห่อกระจกแล้วก็ไปให้เทศกิจแล้วให้เทศกิจก็ให้ไปเผาทำลายเฉยแค่นั้นเองแล้วหลังจากนั้นก็คือกลับมาเจอผู้หญิงนี่ทำเลย
กระจก อ๋อสงสารเนาะ
แม่น
สงสารผีที่โดนเผาไง
ถูกต้อง
เพราะว่า
นางก็ยังไม่ได้ทำอย่างเฮ้ยเลยอ่ะ
มึงชุวิชุวิชุวิอยู่หน้าบ้าน
อาจจะร้องเพลงชูปีดู
ลาลาลา
ได้ จากเรื่องผีน่ากลัวที่กูฟังมามึงมันน่ากลัวมากเลยแต่พอกูเล่าปุ๊บมันน่ากลัว
ได้ไม่ติด
ไม่มันก็ไม่ติดมันก็
ได้อยู
ได้อยู่ก็ถือว่าน่ากลัว
น่ากลั่วเพราะมีสิ่งอื่นที่น่ากลัวกว่า
กว่า
คือหน้า
กูเล่นก่อนเลย
เอา
เอาจริงเราอะทำลายเรื่องผีของนางเลยไม่น่ากลัวไงแต่ถ้ามันเกิดขึ้นกับเราอะ
อืม
กลัว
ขอหวย
กลัวนะ
มาทุบกระจกเรา
ขออะ มันมีว่าขอหวยเอาเวลานั้นอะขอหวยหวยหวยอะคือแบบ
หวยหวยหวย
หวย
โหย
ขอหวย
เอาถ้าเป็นเวลานั้นก็บ่สามารถตีมาตั้งสติว่า
มาสามารถขอหวยได้
เธอบอกหวยฉันจำแรกว่าหวยจะออกอย่างเงี้ย
เลิศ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 
ผี ผี เธอมันขอสองตัวสามตัวอีกก็บ่ได้อะ
แล้ว ถ้าเราทำคืนล่ะ
เออแล้วเราไฟอ่ะ
เออแต่ว่าไปเหรอเปิดมาปุ๊บ
เออ
บ่ได้
แล้วก็อยู่ในกระจกเลยอีกวันหนึ่ง
ก็อยู่เอง
ไปอยู่เองเลยก็ จะซื้ออะไรก็ดู
ใช
กันดีๆ
ใช
ดูกัน
เนาะ
่
ดีๆนิด่นึง
เออถ้าสมมติว่าไปซื้อโดนของที่มีเจ้าของที่เขาห่วงมากอะไรเงี้ยก็ดูแลให้เขาดีๆ
ก็นี่แหละตาดีได้ตาร้ายเสีย
ก็ถือว่าแบบบุญบาป
อืม อยู่ที่บุญบาปด้วย
สำหรับใครที่เคยซื้อของมือสองอยากแชร์ประสบการณ์ให้เรา
อืม
ก็สามารถมาแชร์ให้เราได้เพราะว่าเราเมากันเยอะมากตอนนี้เราประมาณ3 ชั่วโมงแล้วไหม
ใช่
ใช่
ถ้ายิ่งว้าวอ่ะเราจะยิ่งอยากจะแบบเอามาถ่ายทอด
ใช่
ก็ส่งเรื่องกันเข้ามาที่โซเชียลของตุ๊ดไนนะคะไม่ว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ
IG Twitter YouTube TikTok อะไรเงี้ยส่งมาได้หมดเลย
อินสตาแกรม อ่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะมาติดตาม YouTube เราเยอะๆนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะเราขอตัวลาไปก่อนเพราะง่วงนอนมากสำหรับ
วันนี้
EP หน้านะคะเราจะมาเล่าเรื่องอะไรชุดใส่ชุดอะไรก็
EP หน้าจะมีเรื่องเล่าอะไรก็
จะชูไร
อย่าลืมติดตามชมนะคะวันนี้ไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรื่องผีที่เกี่ยวกับโรงเรียนเป็นคล้ายๆกับตำนานเรื่องผีในโรงเรียนที่เคยได้ยินกันมา
ด้วยความที่แบบว่าไปกระเทยก็อยากไปกับผู้ชายผู้ชายจะไป เอา feel แบบล่าท้าผีสักพักหนึ่งช่วงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเราได้ยินเสียงแล้วมันดังมากดัง
เป็นงานประจำปีซึ่งม.5 ฉันก็ต้องแบบตื่นเช้าหน่อยนึงเพื่อมาแต่งหน้าไปเดินขบวนแล้วฉันรอเพื่อนฉันมารับที่โรงเรียนเสร็จแล้วเนี่ยนางก็โทรมาฉันก็รับคุยโทรศัพท์แล้วนี่สักแป๊บหนึ่ง เสียงอ่ะมันตัดไปเองเว้ยแล้วก็ไปเสียงแบบ
อืม